ได้ พวกเราคนไทยก็ตั้งความหวังว่า ประเทศจีนจะเป็นประเทศหนึ่ง ที่ มีนักท่องเที่ยว นำเงินทองมาใช้จ่ายที่ประเทศไทย ทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้น ทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศดีขึ้น การส่งออกก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่ามีสัญญาณหลายๆตัว แต่สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดก็คือ ขอให้ ราคาพืชไร่ ข้าวเปลือกมันอ้อย สับปะรด มะม่วง ทุกตัวดีขึ้นมีราคาดีขึ้น เมื่อราคาดีขึ้นแล้วท้องไร่ท้องนามีสตุ้งสตังก็จะหวนกลับมาซื้อของที่ตลาด เป็นการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมๆแล้ว ปีนี้ครับ